สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ มี เอฟ ซี มาเอ่อเยี่ยมเยียนวังปู่ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีครับคนหล่อ
จ้าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
คร
ทางเข้าห้องัน้ำอยู่ไส
บ
ห้องน้ำเหรอคะ เชิญด้านนี้ค่ะ
อันนี้ไปแม่
ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ คุณแม่
ไปแม่ท้อง
ค่ะ คุณแม่มาแต่ไหนคะ
โฮมโคนค่ะ
พังโคนค่ะ
อยู่พังโคน
จ้า
จ้า
ค่ะ
มากับพระอาจารย์เพิ่นจ้า
อ๋อ มากับพระอาจารย์
จะไปส่งพระอาจารย์
ค่ะ
เพิ่นไปจำพรรษาอยู่พังโคนน่ะจ้าบ้านคำเจริญ
อืม
ทีนี้ออกพรรษาแล้วเพิ่นก็มาทางนี้
ค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็ได้ยินเห็นตลอดอยู่จ้า
อืม ดีแล้วค่ะ แวะมาขอพรได้นะคะ
จ้า
จ้ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวธูปนะคะ มีธูปมีอะไรไหว้เด้อค่ะ
จ้า
จ้ะ
มาน้องนายมาครับ
ไป น้องนัท น้องนัทบอก
ไหนไหน
น้องไนท์ครับน้องไนท์มาไหว้พระลูก
ไหนมาพี่
โอ้ มาไหว้ปู่ลูก มาไหว้ปู่ลูก มาไหว้ปู่ เออ นะ วันนี้ดีใจนะ เอฟ ซี นะคะ มาเยือนวังปู่เนาะ นะคะ <laughs> อ่า มาแล้ว มาแล้ว ธูปมาแล้ว อ่า อ้าว อ้าว อ่า คุณป้าคะ
แต่ว่ารู้ว่ามันดับหรือเปล่า
อืม
ทูบค่ะ
ค่ะ คุณแม่ จุดธูปได้เลยค่ะแม่ไป จ้ะ ขอพรองค์ปู่ค่ะ เผื่อองค์ปู่ให้โชค เออ ให้โชคให้ลาภ
เก้าดอกค่ะ
ให้โชคใหญ่ๆ นะคะ
ไฟอยู่ที่ตะเกียงนะคะ
อืม น้องไนท์ น้องไนท์ จุดธูปลูก น้องไนท์ เอามาเอาธูปแล้วลูก
ได้ไปเอาทูบ
เดี๋ยว ขอพรองค์ปู่ลูกจะได้เรียนหนังสือเก่งๆ โตขึ้นเป็นเจ้านายคนนายคนลูก
เพื่อถูกรางวัล
เป็นเจ้าคนนายคน เออ
เพื่อเพื่อหลวงปู่สุขใจ
จ้ะ
ที่สุด
มาแต่ใส่คะนี่
มาแต่ของปูมาส่งพระอาจารย์
อ๋อมาแต่พัง
พระอาจารย์ไปจำพรรษาอยู่วัดศรีชมพูอยู่บ้านคำเจริญ
อืม
อ่ะจุดเลยค่ะ
ก็เลยมา
แม่นยิบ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 เอาเลยค่ะลูก
วันนี้บรรยากาศดีค่ะแดดไม่ร้อนด้วย นะ วันนี้แดดลมหนาววันเนี้ย
มาน้ำกันหลายคันรถอยู่เด้แต่ว่าบ่ทันกันแล้วเจ้ายังมาบ่ได้
ค่ะ
เออ ตั้งนะโมค่ะ แล้วก็ท่องตามคาถาเลยนะคะ
จ้าจุดเลย
มากันจักคนคะ
หลายอยู่เด้มาสามคันรถ
อ๋อแต่ว่า
สาม
นะ พระอาจารย์ก็อยู่นู่นนะคะนู่นนะ
มีสามคันมันมาบ่ถึงแม่ก็เลยแม่นี่เนาะ
หาพระอาจารย์มาแวะก่อน
แม่แตนเพิ่นไปไส
อ๋อมื้อนี้เพิ่นไปเยี่ยมลุงค่ะ
จ้าบ่เป็นหยัง
<chuckles>
ลมพัดเนาะ
เห็นบ่ได้คลิป
อยู่อยู่อยู่ตะเกียงก็มีไฟ แต่ว่าอ่ะจุ่มนี้ก็ได้นะคะ
เอาเฮ็ดจังซี่
จุ่มจุ่มเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยได้ยินพลาเลยได้มา
มาแวะประจำอยู่ไปบ้านน้องพงหาพี่น้อง บอก ค่ะ มาแวะอยู่นี่ถามอยู่ว่าจะมาสิมามาแวะอยู่
แม่ไปในลูกหล่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ไหว้ขอพรนำกันค่ะ
ครับ
<chuckles>
ไหวทั้งคุณละลาเห็นนะ
จ้า
หาโมเพิ่นอยู่
ค่ะ
ของน้ำทั้งใดครับนี่
ทางด้านนี้ค่ะ เห็นไหม เอฟ ซี นะ เวลา เอฟ ซี แวะเวียนมานะคะ ก็เราได้สร้างห้องน้ำไว้นี่แหละค่ะ อานิสงส์ของ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าเวลาเพิ่นมาเนาะก็ได้ปลดทุกข์นะคะ ค่ะ ห้องน้ำนะคะสำคัญมากๆเลย ไม่ว่าเราจะเดินทางไปสถานที่ตรงไหนนะคะ ห้องน้ำสำคัญมากๆ สวัสดีค่ะ คุณป้า สวัสดีค่ะ นะ สวัสดีค่ะ จ้ะ ไหว้ขอพรได้นะคะ จ้ะ ห้องน้ำด้านนู้นนะคะ <chuckles> วันนี้บรรยากาศดีจริงๆเนาะ ไม่มีแดดออกเลยวันนี้ มีลมเย็นสบายมาก วันนี้ไม่ต้องใส่หมวกเลยวันนี้เป็น เอฟ ซี ชุดแรกนะคะ ที่มาวันนี้นะคะ
ขึ้นกินข้าวอิ่มค่ะตอนนี้ยังไม่ทันได้ออกมานะคะตอนนี้ทีมา
พระอาจารย์นะ
นะคะเพราะว่าเราขึ้นไปกินข้าวกันเนาะ
พระอาจารย์แวะเวียนมา อืม ดาด้านมัสการพระอาจารย์ <chuckles> พระอาจารย์
นิมนต์ค่ะพระอาจารย์
นิมนต์ค่ะ
เป็นยังไงญาติโยมมาเรื่อยๆไหมล่ะ
มาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
พระอาจารย์
เออเออเออ
จ้ะ
บ้านสรศรีก็มาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะบ้านสารสีมาบ่อยค่ะ
ค่ะ เห็น เห็น เห็นโยมบอกว่าพระอาจารย์ไปจำพรรษาที่ไหนนะ
เออเอาเจ้ารู้จักค่อย ค่อยชื่ออาจารย์ดำเนิน
อาจารย์ดำเนิน
เออเหมือนเจ้าพูดเหมือนรู้จักค่อย
อ๋อ นี่นี่ค่ะ โยม โยม โยมบอก
อ๋อ
ค่ะ
ค่อยแต่ก่อนก็อยู่สรศรีกับพวกนั่นแหละที่มาแล้วก็ไปอยู่ที่ท่าโนนคำภูบึงการเมื่อกี้อยู่พังโคนกับคำม่วงคำเจริญม่วงคำเจริญ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พังโคน
มามาเข้าห้องน้ำอยู่บ่
ก็ได้ยินเพิ่นเล่ากันอยู่เขาก็บอกไปได้
ที่เข้าห้องน้ำแล้วก็จังไป
ค่ะ
ญาติโยมเขาก็พวกบ้านสรศรีเขาพูดเรื่อยๆอยู่เขามากันเรื่อยๆ
ค่ะ มาสอนศรีมาค่ะ
เออ ก็ได้ยินว่าหลานลุงพลไปบวชอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ พระนุ
เออ
ค่ะ
ค่อยไป
พระนุตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งรองอะไรนะ
รักษาการ
รักษาการเจ้าอาวาส
อ๋ออ้าวแล้วพระครูบาโลพวกนั้นล่ะว่ามีลูกหลานเขามีครูบาโลอ้วนๆแล้วก็มีอะไรอยู่หลายองค์ หรือว่าตอนนี้ทำไมว่านุเพิ่งไปอยู่กี่ปีแล้ว
แม่นไผอันนั่งน้ำแน่
ที่เจ้าพูดมานี่หลานไปอยู่กี่ปีแล้วอยู่นั้น
พระนุกี่ปีแล้ว
ก็บวชกี่
เสือ
ยังยังไม่ถึงปีค่ะ
พรรษา ยังไม่ถึงปี
โอ้เขาแต่งตั้งแล้วสิ
ค่ะ เพราะว่าพระที่
รักรักษาการเฉยๆค่ะรักษาการ
ก็นั่นแหละ
การเพราะว่าพระที่พระที่อยู่เมื่อก่อนนั้นไปไหนนะ
จ้ะ ไปไปเรียนบ่เสือ
ไปเรียน
ไปเรียน
องค์อ้วนๆน่ะองค์อ้วนๆใหญ่ๆ
ไปเรียน
องค์อ้วนๆนั้นก็
ใช่ค่ะ
เออ
ไปเรียน
อ่า ไปเรียน
แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งที่ที่อะไรนะอีกองค์หนึ่ง
อ๋อ แล้วก็มีเนนตอนนั้นเป็นเนนอยู่ผอมๆตอนนี้ว่าเป็นพระแล้วอ่ะ
ค่ะเป็นพระแล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่
เขาก็เคยอยู่ด้วยรู้ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
แต่มีพระรูปหนึ่งที่ท่าน
ปู่ลึกก็เสียแล้วค่อยก็เคยอยู่
ไป ไปอะไรนะ
ค่ะ
ไปฟอกไตเนี่ยมีพระอีกรูป
อืม
เอออ้วนๆใหญ่ๆไง
หนึ่ง อ้วนๆที่ที่ไปฟอกไตประจำ
เออแกป่วยมาตลอดแล้วทีนี้ได้ยินว่านู่นหลานที่ว่าไปโอ้เขาเลยให้เป็นหน้าที่หน่อยดูดีหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างมัน
รักษาการค่ะรักษา
รักษาการ
ทุกอย่างมันก็ต้องมีหน้าที่กัน
เพราะว่าเขาเขานับตามพรรษา
เออ
ใช่ค่ะนับตามพรรษาพอดีพานุเพิ่นก็พอดีไอ้นี่
อืม
อ๋อ
พันตามตามพรรษา
อ่ะ
ทำสวยนะทำคักเลยเนาะ
อ่าพระอาจารย์บอกว่าสร้างองค์ปู่สวยงาม ค่ะ
ก็กระต่ายนี่ไงเนี่ยเจ้าก็เห็นไหมเนี่ยเขาได้ลูกแก้วอยู่เกาะกลางน้ำเขาไปอยู่เกาะกลางน้ำ
อ๋อ
ก็เกี่ยวกับนี่ ลูกแก้วอัศจรรย์ปาฏิหาริย์
เกาะกลางน้ำที่ไหนจังหวัดอะไรคะพระอาจารย์
ก็ได้คักอยู่ค่อย ก็อยู่ตอนนั้นอยู่นนท์คำภูบึงกาฬมันอยู่เป็นเกาะกลางน้ำเขาเรียกเกาะดอนปู่ขาวเจ้าพิมพ์เข้าไปดิ ดังที่สุดในบึงกาฬลูกหลานพี่น้องต้องไปบวงสรวงไปไหว้ไปกราบเคารพใครไปไหนมาไหนต้องไป
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เกาะดอนปู่ขาวค่อยไปอยู่
เกาะดอนปู่ขาวอืม
แล้วมีโอกาส
อ่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ฝากถึงลุงด้วยเด้อคิดถึงฝากเดี๋ยวป้าแตนด้วยเด้อคิดถึงอยู่ เดี๋ยวอะไร
อ่า
สิ่งดีๆมันก็จะผ่านพ้นไปดอกเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ยายก็ติดตามแต่เริ่มต้นพุลาแต่
ค่ะ
จ้า
ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะคนเฮา
ค่ะ
จ้า
เนาะจ้า
โอกาสหน้าเชิญใหม่
จ้าเชิญใหม่นะคะ
ได้ชมแต่เพิ่นพากันฟ้อนกันหยังอยู่นี่
โอ้โห
จ้า
ล่ะจ้า จ้า
มากันสามคันหรือสองคันนี่สองคัน
พันนะ
สาม
จ้า
สามคัน
สาม
ค่ะ
สามสี่
อยู่นี่มาสองไปทั้งคุณอีกจ้า
วันวันที่สิบธันวามาเด้อค่ะ
อ๋อค่ะ
วันที่สิบธันวา
จ้า
นี่ค่ะสุดปลื้มนะคะ
บวงสรวง ค่ะ
ธันวาโอปีเฮานี่ล่ะ
ปีนี้แหละค่ะใกล้ถึงนี่แหละค่ะ
อ่า ว่างก็มาเด้อค่ะป้า
พาแต่กันล้ำสวยสวยดอกตอนเพิ่นพากันล้ำน่ะ
จ้าขอบคุณ
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ